สวัสดีครับผมพบกับน้องกาฟิวเสเตยนะครับวันนี้ก็พามาชม Isuzu D-Max 4 ประตูนะครับตัวนี้เป็นปี 2022 นะครับนี่ได้โฉมหน้าใหม่ด้วยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าใหม่เลยนะครับผมตัว Isuzu ก็จะเป็นโครเมียมสีขาวนะครับผมนี่ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับราคาเพียง 569,000 บาทนะครับผมข้างล่างก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับผมตัวนี้นี่ไฟก็ดวงโตๆเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมมาดูในส่วนของของแต่งกันนะครับผม ของแต่งนะครับเราก็เป็นแม็ก TE 3 Gen นะครับผมแล้วก็เป็นยางใหม่แกะกล่องให้ทั้งสี่เส้นนะครับผม นี่มีไฟทับทิมอยู่ด้านข้างด้วยสำหรับตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 4 ประตูนะครับผมตัวนี้ก็จะมีแบบคิ้วกันสาดด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ D-Max นะครับผมมีโครเมียมนะครับตัวนี้เป็นที่จับโครเมียมนะครับผมนี่ รอบๆคันนะครับนี่ชมได้นะครับผม ยางก็แกะใหม่นะครับผมทั้งสี่เส้นนะครับผมตัวนี้ก็ สวยมากนะครับผมเดี๋ยวให้พี่ดากล้องพามาดูด้านหลังหน่อย นี่ ด้านหลังนะครับเราก็ปรุงแต่งเป็นเหล็กค้ำหลบป้ายนะครับผมนี่ดูไฟหน่อยนี่ไฟก็คือยังขาวจ้วกนะครับผมไม่มีรอยนะครับหรือว่าไม่มีแบบคราบเหลืองนะครับผมตัว Isuzu D-Max ก็จะเป็นโครเมียมนะครับผมนี่ตัวนี้ก็ที่จับก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับโครเมียมเกือบทั้งคันนะครับผมนี่ตัวนี้ได้ ท่อแต่งมาด้วยนะครับผมนี่ตัวนี้เป็นท่อไทเทเนียมนะครับผม เป็นท่อแต่งนะครับผมตัวนี้ก็เหมาะมากนะครับผมสำหรับวัยรุ่นนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมภายในนิดนึง ก็มาดูในส่วนของภายในตัวรถนะครับผมนี่ภายในตัวรถก็จะเป็นเบาะผ้านะครับผมตัวนี้ก็คือรถปีใหม่ยังใหม่มากตัวนี้ก็ดูรอยตะเข็บนะครับผมนี่ก็คือไม่มีรอยขาดหรือหยุบยุ่ยเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์6 สปีดนะครับนี่ที่จับก็เป็นเกียร์6 สปีดนะครับตัวนี้ ดูโฉมหน้านะครับนี่ดูข้างหน้าหน่อยข้างหน้าก็คือใหม่มากนะครับผมเป็นโทนสีดำนะครับ ปุ่มปรับแอร์คือยังใหม่มากครับผมนี่เลขไมล์ตัวนี้อยู่ที่ 18,000 นะครับถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ให้ตากล้องดูหน่อยเลขไมล์น้อยมาก ครับผมนี่ตัวนี้ก็เลขไมล์เพียง 18,000 นะครับผมเดี๋ยวดูฝ้าหน่อยฝ้าก็คือยังใหม่มากครับผมนี่โอ้โห ฝ้าก็คือไม่มีรอยเจิมนะครับรถนี้เป็นปีรถปีเดียวนะครับผมนี่ รถปี 22 นะครับตัวนี้เดี๋ยวไปดูส่วนของผู้โดยสารหน่อย นี่ส่วนของผู้โดยสารก็จะเป็น เบาะผ้าเหมือนกันนะครับผมนี่จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ กว้างขวางมากนะครับสำหรับสี่ประตูนะครับเดี๋ยวดูตรงนั้นจะเป็นโครเมียมด้วยนี่ที่ขึ้นนะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับผม รถนะครับก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับเดี๋ยวก็ไปนั่งด้านในหน่อย นี่กว้างขวางมากนะครับ เดี๋ยวให้พี่ตากล้องเข้ามา นี่เข้ามาดูด้านในหน่อย โอ้โห กว้างขวางนะครับ รถนะครับผม นี่รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ไม่แท้100%นะครับ มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ เดือนนี้จองเพียง 700 นะครับ ช่วยผ่อน 7 งวด แถมน้ำมันเครื่องฟรี 3 ครั้ง 30,000 กิโลนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59 นะครับ ขับฟรีอีก 90 วันนะครับ ประวัติดีฟรีดาวน์นะครับ ถ้าหากว่าสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ 065 740 0689 นะครับ 065 740 0689 นะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะครับ บ๊ายบาย